จากที่ว่าชุดแรกนะครับ พอ Timer ที สอง ทำงานปุ๊บ Timer ที สอง ก็จะสั่งให้ วาย สาม ติด ใช่ไหมตอนนี้ วาย สอง มันติดไปแล้ว นะ ก็เอา output วาย สาม มาใส่ ครบแล้ว สั้นกว่าเมื่อกี้ไหม เดี๋ยวลองดูดิ run ได้ work ไหม run แล้ว work ไหม นะ ถ้าไม่ work ก็หน้าแตกกันไป ถูกไหม ก็มีแค่นี้ครับ นะเรียนกับผมก็อย่างนี้ครับ สดๆครับ นะ ทำกันแล้ว run ไม่ออกก็หน้าแตกกันไป อ่า concept เดิมนะครับ on เอ็กซ์ สอง แล้ว off ไป นะครับหนึ่งติดห้าวิสองติด อีกห้าวิสามติด แล้วกด เอ็กซ์ หนึ่ง stop all เหมือนกันไหมครับ พี่น้องครับ นะทำงานได้เหมือนกันนะครับ ถูกไหม กับเมื่อสักครู่นี้ เมื่อสักครู่นี้ยุบเลย ตอนนี้เหลือนิดเดียว นะครับ ตอนนี้เหลือนิดเดียว ทำงานได้เหมือนกัน สงสัยตรงไหนถามครับ เดี๋ยวจะสั่งการบ้านแล้วครับ จะเลิกแล้ว อ่ะไม่ถามนะครับ ไม่ถามไปต่อนะครับ ที่ PowerPoint อ้าวนี่ครับการบ้าน การบ้านก็ให้ไปแก้ ladder diagram เมื่อสักครู่นี้ที่ผมทำให้ดู นะครับ ผมทำให้ดูแค่สามอันนะครับ ก็คือ วาย หนึ่ง วาย สอง วาย สาม แต่คราวนี้เขาบอกว่าให้ท่านทำให้ถึงแปดหลอด ซึ่งซึ่งซึ่ง มันไม่ใช่ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งขออนุญาตอธิบายตรงนี้ก่อน นะครับ เดี๋ยวไปอธิบายบน Paintbrush ก่อนนะครับ การบ้านบอกมาอย่างนี้แล้วปุ๊บ เมื่อกี้นี้ เมื่อกี้นี้ เมื่อกี้นี้ผมสอนเนี่ย ผมเอาเป็นว่า ผมเป็น y หนึ่ง y หนึ่ง y สอง y สาม ถูกไหม แต่ PLC เนี่ยมันเป็นเลขฐานแปด นะครับ อืม เลขฐานแปด นะครับ มันก็จะมีแค่ เลขฐานแปดจะมีเลขแค่ศูนย์ หนึ่ง สอง สามเนี่ย ไล่ไปเรื่อยๆเนี่ย จนกว่าจะครบแปดตัวนะครับ มันก็คือหนึ่ง ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ครบแล้วแปดตัว นะครับ เพราะนั้น y เนี่ย output y เนี่ย มันก็จะมีตั้งแต่ y ศูนย์ นะครับ y หนึ่ง จนไปทั่งถึง y เจ็ด นะครับ output y ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ นั่นหมายถึงว่าไอ้เจ้า เอช หนึ่ง เราตอนนี้จะกลายเป็น y ศูนย์ นะครับ เอช สอง ก็จะเป็น y หนึ่ง นะ แล้วก็คุณก็ไล่ไป พอสุดท้ายที่ เอช เจ็ด ไอ้ เอช แปด เนี่ยก็จะกลายเป็น วาย เจ็ด นะครับ ส่วน Timer คุณจะไล่จากศูนย์มาก็ได้ คุณจะไล่จาก Timer ที ศูนย์ จนถึง ที เจ็ด เพื่อจะให้มันสอดคล้องกับ Y ก็ได้ นะ แต่ตรงนี้ถ้าเราย้อนกลับไปดูที่ ladder เราเมื่อสักครู่นี้ เรามี output สามอันใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม Timer เรามีแค่สองตัวนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้การบ้านเนี่ย สั่งให้ output ทั้งหมด แปด ตัว Timer เราก็น่าจะมีแค่เจ็ด เพราะฉะนั้น Timer เริ่มจาก ที หนึ่ง ได้ มันจะไปจบ ที เจ็ด ตรงกับ วาย เจ็ด นะครับ ทำไม ทำไมต้องเป็นอย่างนั้น อ่ะ กลับไปดู ladder อีกแป๊บหนึ่งอีกรอบหนึ่ง ขออนุญาตสลับไปสลับมา เพราะถ้าเกิดเราเริ่มตัวแรก วาย ศูนย์ เราเลือกตัวแรก วาย ศูนย์ วาย ศูนย์ จะมาสั่งให้ชุดตัวนี้ทำใช่ไหม มันก็จะกลายเป็น ที หนึ่ง กับ วาย หนึ่ง ที สอง กับ วาย สอง ที สาม กับ วาย สาม มันจะจำง่ายกว่า มันจะดูง่ายกว่า อันนี้ผมแนะนำนะ ก็มีกลุ่มห้าหกเขาก็ทำงานส่งมาแล้ว ซึ่งผมก็ไม่ได้สอนเหมือนกันนะ ห้าหกเมื่อวานกับกลุ่มเจ็ดวันนี้ สอนไม่เหมือนกันนะครับ เพราะวันนี้อัดวิดีโอด้วยต้องให้คนที่เขา มาที่หลังแล้ว ดูรู้เรื่อง นะครับ อ่า ก็วิดีโอใกล้จะหมดพอดีเหลืออีก ยี่สิบ วิ นะ ก็คงจะคลิปสุดท้ายตรงนี้นะครับ ถ้ายังไงถ้าใครสงสัยยังไงก็ส่ง แชทส่วนตัวมาถามแล้วกันนะครับ จะอธิบายให้เพิ่มเติมส่วนบุคคลไป นะ